สวัสดีนะเพื่อนๆชาว Socialcam และเฟซบุ๊กทุกคน วันนี้ก็จะมาบอกว่า คือโดนใส่ร้าย คือโดนใส่ร้ายมาอีกแล้ว สดๆเลย เมื่อกี้มีคนมาบอกแม่ว่า เราไปมีเพศสัมพันธ์กับเขากับผู้ชาย ซึ่งบอกเลยว่าเกิดมาไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเลย และก็ไม่อยากรู้เลยว่า รู้ว่ามันไม่ควร มันไม่ มัน มัน มันไม่ดี กูถามพวกมึงหน่อยสิ พวกมึงว่างนักหรอ หืมเฮียพวกมึงว่างนักหรอ ว่างที่ว่างที่จะมาใส่ร้ายคนอื่นไม่มีงานมีการทำหรอคะ อีดอกเฮียไปแดกขี้โรตึกตายไปอีดอก ปากไม่อยู่สุขเก็บปากไว้แดกข้าวบ้างก็ดีนะจะได้ไม่ต้องมาเที่ยวด่าคนอื่นเขา พ่อแม่ไม่สั่งสอนเราว่าเรื่องพ่อแม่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 ไม่สั่งสอนหรอคะว่าอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านคนคนอื่นอย่าอย่าปากเสียปากหมาปากอัปมงคลเรื่องชาวบ้านคนอื่นเขาพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอ หรือพ่อแม่ไม่รู้หรือหรือพ่อแม่ไม่มีพ่อแม่ตายตายแล้วเออถ้าถ้าพ่อแม่ตายแล้วกูดีใจด้วยนะเดี๋ยวกูซื้อพวงหรีดไปไปให้ด้วยไปไปกราบหน้าศพพ่อแม่มึงเลยอีกพวกปากไม่อยู่สุขปากไม่สงบสุขปากไม่มีหูรูดเฮียนี่ ไปแดกขี้แล้วโดดตึกตายไปอีดอทำไมทำไมหรอ กูไปทำอะไรให้พวกมึง พวกมึงถึงมาพวกมึงต้องมาใส่ร้ายกู เป็นญาติกันหรอคะ เป็นญาติส่วนไหนของของกู พี่หรือน้องหรือลุงหรือป้าหรืออา หรือญาติฝ่ายอาหรือว่าหรือญาติฝ่ายฝ่ายพ่อฝ่ายแม่กู ช่วยระบุด้วยถ้าถ้าเป็นญาตินะถ้าเป็นคนรู้จักช่วยช่วยระบุด้วย เก็บปากไว้บ้าง เก็บปากไว้แดกข้าวบ้างนะ กูขอ และก็ไม่อยากขออะไรอีกเลยว่าคือ พวกพวกมึงไม่ไม่เคยทำหรอสันดานต่างๆแบบนี้พวกมึงไม่เคยทำหรอพวกมึงแบบว่า ไม่เคยไปเย็ดคนไม่เคยไปเอากับคนหรอ เออติดต้นเออติดโรคเอดส์โรคเอดส์มันจะกินรูหีมึงเลยนะอีดอกอีพวกแบบไม่อยู่สุขอีพวกผีเจาะป่าอีพวกสัมภอีพวกสัมภเวสีปากพร่อยๆปากเหี้ยๆ คือทำไม ทำไมหรอ กูทำแต่กูก็ไม่เคยถ่ายคลิปลง YouTube ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกทุกอย่าง ทุกทุกอ่านกูไม่เคย ถึงกูจะทำกูก็ทำในที่ลับแล้วกูก็ไม่ทำเผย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 แพร่ด้วย แต่อันนี้กูไม่เคยทำ ตั้งแต่เกิดมาอยู่มาสิบแปดอยู่มาสิบเก้าปีเต็ม กูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์และก็ไม่อยากมีด้วย มิฉะนั้นพวกมึงก็หุบปากไปซะ ถ้ายังเจออีก ถ้ากูยังยังเจออีก พวกมึงมีเรื่องกับกูแน่ กูจะเอากบปากมึงเลือดออก กูทนไม่ไหวแล้วมันด่ากูแบบนี้ ทำไมพวกมึงคันนักหรอ มึงคันรูหีรูควยมากนักหรอมึงต้องไปเอากับผู้ชายสิ มาพูดอะไรใส่ใส่กูล่ะ เหี้ยนี่ ปากไม่อยู่สุ มึงแดกข้าวแล้วแล้วมึงแดกขี้แล้วมึงแดก อาหารปลาอาหารหมาอาหารวัวอาหารควาย หรือว่ามึงแดกหญ้าเหมือนเหมือนเหมือนควายหรอ ควายมันควายมันมีเขาเพราะว่ามันโง่ ถ้ามึงอยากอยากโง่แบบมันมึงมึงก็จงทำซะ กูทนไม่ไหวแล้ว เจอมาเยอะแล้วแต่คนแบบแต่พวกนี้ อย่าให้ของกูขึ้นนะ ไอ้เหี้ยนี่ เป็นอะไรมากปะ เป็นอะไรกับชีวิตกูมากมากปะ เป็นแม่กูหรอ เป็นแม่กูหรอมายุ่งกับชีวิตกูดิเป็นเป็นแม่กูหรอกูถามสิมึงเป็นแม่กูหรออีดอก อีสัตว์นรกอีเหี้ยอีเป็ดอีหมา อีจันไรอีป่าไม่อยู่สุดอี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 ไม่มีงานมีมีการทำ ถ้าพวกมึงว่างนะมึงถ้าถ้าถ้าพวกมึงว่างนะ กูแนะนำนะไปนั่งขัดหีน่ะ ไปนั่งขัดหีให้ให้ผู้ชายน่ะอีดอก ไปนั่งขัดหีให้ให้ผู้ชายน่ะ ก็สองสามคนน่ะคงคงจะได้เงินเงินดี และปากนะปากไปไหว้แบบแบบนั้นนะ อย่าให้กูเจออีกอย่าให้กูได้ยินมาอีก ไม่นั้นกูใส่ไม่ยั้งแน่ ด่าไม่ยั้งแน่ กูเบื่อ กูเบื่อมาก กูกูกูเบื่อมาก แล้วก็ไม่อยาก ฟังแล้ว ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ของสุดท้ายแล้วกันนะ โอเคนะ เข้าใจนะเข้าใจที่กูพูดทุกทุกอย่างนะ ถ้าไม่เข้าใจแอดเฟซกูกูมา มันเคลียร์กันได้ เคลียร์กันได้จ้ะ กูเป็นคนพูดพูดตรงๆ มีอะไรเคลียร์ได้บอกบอกได้ กูทนไม่ไหวแล้วกับพวกนี้เดี๋ยวมึงเจอถ้ามึงยังมีแล้วเดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจออีเต้ อีเต้คนนี้ใส่ไม่ยังแน่ด่าไม่ยังแน่กูจะยืนด่ามึงกูจะจิกหัวพวกมึงลากไปอยู่กลางสนามมึงจะยืนด่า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 มึงเลย ด่าให้มึงเสียชาติเกิดไปเลยให้มึงเสียชาติหมาไปเลยด่าให้ด่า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 ให้มึง เสียศักดิ์ศรี ไปเลยอีดอกไอ้พวกปากไม่อยู่สุขกูทนมานานแล้วไปละอารมณ์เสีย สวัสดีจ้ะ เจอกูอีดอก